แกกระโดดใส่เลยครับ แกไม่พักเลยครับโอ้โห แกเล่นม้วนเดียวแล้วครับท่านผู้ชม โดดขึ้นไปแล้วครับ โดดขึ้นไปแล้วครับ โดดขึ้นไปแล้วครับท่านผู้ชม พากอไผ่ไปเลยครับ ไปแล้วครับเรือขึ้นไปแล้วครับ ถึงยอดแล้วครับ ลงมาแล้วครับ โอ้โห แน่นอนครับ ควันอะไรก็ไม่รู้ครับมาแล้วครับฟันมาครับ พอเช้าหมอกต้องลงของธรรมชาติครับ หมอกมาครับ โอ้โหทากระเป๋าเลยครับท่านผู้ชม โอ้โหแน่นอนครับ จายเต็มเลยครับท่านผู้ชม อ้าว ลงมาแล้วครับท่านผู้ชม โอ้โห ลงมาแล้วครับ กระจายเลยครับ ลงมาเกลือนเลยครับท่านผู้ชม ลูกเขาก็ใหญ่โตมากครับ นี่ครับ ลงในรอยในน้ำเกลือนเลยครับท่านผู้ชม เดินถ่ายไปแล้วครับเดี๋ยวเพื่ออาจารย์สกอร์ครับอีกรอบว่าหลับเลยครับ ยุ่งเลย ต้องหลบไปไกลๆก่อนครับยังไม่ลงถึงโคนเฮ้ยโลกฮะ ที่กอไผ่เห็นปะ เฮ้ยเขย่ากิ่งไผ่ดิ เฮ้ยเป็นคนละกิ่ง ไอ้ตรงมิตรงตะขอบยาวไป เออ ไงครับท่านผู้ชมนี่เอ้ยมาโถ่เอ้ยแค่นี้ เออ เอาไว้ทำไมไว้ให้รถโดนหัวตะเบน เนี่ยครับเพื่อความปลอดภัยเราต้องเอาให้หมดอย่างนี้ครับต้องดูแลกันให้ ทั่วถึงครับ ขึ้นมะพร้าวนะครับท่านผู้ชมไม่ได้ มาตัดดอกไม้ นี่ครับสวัสดีครับ ยามเย็นๆ